สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำพระเครื่องอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ของ หลวงปู่ผางจิตตคุตโตนะครับ วัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับ อำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็คือรุ่นแรกนะครับ ปี 2512 นะครับ บล็อก สระอาหน้าเอียงนะครับ ขอไข่หัวแตกนะครับ หรือบล็อกสระอาหน้าเอียงคอขวดนะครับ นี่ครับ ไม่แน่ใจว่าชัดหรือเปล่า นี่นะครับนี่ ฟอร์มเหรียญนะครับฟอร์มพระนะครับ ฟอร์มพระจะเป็นประมาณนี้นะครับ ฟอร์มพระจะเป็นประมาณนี้นะครับ นะ ลงกล้องกันนะครับ ครับสังเกตเลยครับ เหรียญหน้าเอียงนะครับ บริเวณหูห่วงนะครับจะเจาะตรงกลางพอดีเลยครับแทงหูห่วงตรงกลาง หูเหรียญพอดีเลยนะครับสำหรับหูรอยห่วงนะครับ ข้างหลังมีรอยปิ้นเล็กๆนะครับเป็นธรรมชาตินะครับ หูเหรียญตึงนะครับ เช่นเคยนะครับใบหน้าของหลวงปู่นะครับ ใบหน้าของหลวงปู่เป็นอย่างนี้นะครับเม็ดตา ติดคมชัดลึกนะครับ เม็ดตาด้านซ้ายจะต่ำกว่าเม็ดตาด้านขวาครับ เม็ดตาลึกคมชัดนะครับ ใบหูติดคมชัดนะครับ รายละเอียดจีวรหลวงปู่นะครับติดคมชัดนะครับ ติดคมชัด เหรียญไม่บวมนะครับ เหรียญไม่บวม รูปองค์ของหลวงปู่นูนชัดนะครับ นี่ ตัวหนังสือติดคมชัดนะครับ นี่ครับผม จิตตคุตโตนะครับ สระโอตรงคำว่าโตนะครับ หางของสระโอจะยาวหน่อยนะครับ จะยาวหน่อยนะครับ หางสระโอครับสระโอหางยาวนะครับที่เขาเรียกกัน แล้วก็ มาสังเกตที่ตรง คำว่าเขตนะครับ เขตคอไข่ตัวนี้หัวจะแตกนะครับ หัวจะแตก หัวจะแตกเหมือนคอขวดนะครับเขาก็เลยเรียกว่า สระอาหน้าเอียง คอไข่หัวแตกนะครับหรือคอสระอาหน้าเอียงคอขวดนั่นเองนะครับ ซึ่ง คอไข่หัวจะแตกอย่างนี้ครับแล้วก็สระโอจะหางยาวอย่างนี้นะครับก็คือ บล็อกสระอาหน้าเอียง คอไข่หัวแตกนั่นเองนะครับ ตัวหนังสือเป็นแท่งนะครับเป็นแท่งคมชัดนะครับวัดอุดมคงคา คีรี เขตนะครับคอไข่หัวแตกนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับถ้า ภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ว่ามือไม่ค่อยจะนิ่งนะครับ หลวงพ่อผางนะครับ แท่งคมชัดนะครับ ดูนะครับผิว เนี่ยครับ น้ำมันก๊าซเลยนะครับธรรมชาตินะครับ เหรียญนี้ไม่ได้ผ่านการใช้เลยนะครับ จุดใต้ต่อเต่าคำว่าจิตนะครับ บางทีอาจจะติดนะครับบางทีบางเหรียญอาจจะไม่ติดนะครับ เกิดขึ้นในขั้นตอนการปั๊มนะครับ เนื่องจากงานปั๊มนี่เป็นการผลิตทีละเยอะๆนะครับ การที่เราจะสามารถควบคุมรายละเอียดให้เหมือนกันทุกเหรียญ 100% จริงๆนี่ เป็นเรื่องยากนะครับยิ่งสมัยก่อนด้วยนะครับเทคโนโลยี ยิ่งไม่ ทันสมัยเท่าทุกวันนี้นะครับการควบคุมคุณภาพให้เหรียญที่เหมือนกัน 100% เลยเนี่ย เป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าไม่เหมือนนี้ จะไม่ใช่ของแท้นะครับ คือต้องดูองค์ประกอบทั้งหมดเลยนะครับทั้งเหรียญเลยนะครับ บล็อกพิมพ์เนื้อ ต่างๆนะครับมีผลในการพิจารณาเก๊แท้ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนด้านหลังก็เช่นเคยนะครับ ดูที่ตัวยันตัวนี้นะครับ ตัวยันตัวนี้ครับวงปุ๊บแล้วก็จะมีเป็นเหมือนเส้นเสี้ยนเล็กๆกระจายตัวออกเหมือนกงจักรนะครับ นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ตัวหนังสือเป็นรอย เขยื้อนเล็กๆนะครับ รอยเขยื้อนเล็กๆครับ รอยเขยื้อนเล็กๆ หางของเลข2นะครับ มีแหลมๆวิ่งไปหาขอบเหรียญด้วยนะครับ หาขอบเหรียญด้านนี้ก็เช่นกันนะจากเลข2นะครับ วิ่งไปหาขอบเหรียญนะครับ แล้วบางเหรียญก็จะเกิด รอยย่นบริเวณนี้ด้วยนะครับ ซึ่ง เป็นเอกลักษณ์นะครับได้เกิดในขั้นตอนการปั๊มนะครับ นี่ครับ แต่ว่าเก๊ก็มีเหมือนกันนะแต่ว่าเก๊จะไม่เป็นธรรมชาติเท่าไหร่นะครับ องค์ประกอบอย่างอื่นจะไม่ใช่นะครับถึงตรงนี้จะ ใช่จะคล้ายกันกับเหรียญจริงแต่ว่าหน้าตาหลวงพ่อหรือ จุดพิจารณาจุดอื่นจะไม่เหมือนนะครับ นี่ผิวตึงนะครับนี่ ตึง ขอบเหรียญนะครับขอบเหรียญ จะมีเหมือนเส้นเสี้ยนวิ่งนะครับ เสี้ยนวิ่งตามขอบเหรียญนะครับมีรอยปิ้นเล็กๆเป็นธรรมชาติตาม ลักษณะของเหรียญที่ปั๊มเลยนะครับ ขอบเหรียญนะครับ นี่ครับตัวตัดมีรอยฉีกขาดนะครับ เป็นรอยเส้นวิ่งคมๆเป็นบั้งเป็นบั้ง ห่างๆนะครับ นี่ครับตัดไม่เท่ากันนะนี่ครับ นี่ครับนี่คือตัดตรงยุคเลยนะครับ หลักๆก็ดูหน้าตาหลวงพ่อเลยนะครับ หน้าตาต้องเป็นอย่างนี้นะฮะ จมูกปีกจมูกด้านซ้ายต้องต่ำกว่าปีกด้านขวานะฮะ นี่ครับ นี่ครับ คมชัด สวยงามเป็นธรรมชาตินะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมรับฟังด้วยนะครับ ก็ขอ สำหรับใครที่ชอบก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ก็ ขอบคุณครับ